ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
นายกห่วงแรงงานไทยในต่างประเทศ ส่งเสี่ยเฮ้งบินด่วนให้กำลังใจถึง ยู เอ อี ก่อนเจรจาขอเพิ่มโควต้าให้แรงงานไทยอีก หกหมื่น ตำแหน่งครับ ในโอกาสเยือนประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้พบปะหารือกับนายจ้าง ยู เอ อี และเยี่ยมให้กำลังใจแรงงานไทยณโรงแรมอนันตาราแมงโกรเวสที่มีแรงงานไทยทำงานอยู่ สิบสอง คน โดยทั้งหมดเป็นการจ้างตรงนะครับ และเดินทางผ่านกรมการจัดหางาน ปัจจุบันโรงแรมแห่งนี้นะครับ มีความต้องการแรงงานไทยเพิ่มอีกประมาณ หกถึงแปด คนสำหรับบริการภาคร้านอาหารและสปา พร้อมกันนี้ท่านรัฐมนตรีได้หารือกับผู้ประกอบการเพื่อขยายตลาดแรงงานในภาคบริการด้วยครับ
สิ่งที่ เขาชื่นชมและชื่นชอบแรงงานไทยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทุกท่านทราบว่าแรงงานไทยนั้นมี มีบุคลิกอัธยาศัยที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็โรงแรมซึ่งโรงแรมที่ผมมาในวันนี้เป็นโรงแรมในเครือไมเนอร์กรุ๊ปซึ่ง เป็นของผู้บริหารซึ่งเป็น ของของเมืองไทย การรับสมัครพนักงานโรงแรมต่างก็ส่วนมากก็ให้โอกาสพี่น้องคนไทยมาทำงาน ซึ่งที่ผมได้คุยกับทางน้องๆที่ทำงานที่นี่ทุกคนก็มีความ สุขกับการทำงานที่นี่นะครับแล้วก็สวัสดิการต่างๆที่ผมดูแล้วก็ดีมาก แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างโอกาสให้กับ ผู้บริหาร ต่างประเทศต่างๆที่ก็มีโรงแรม ก็จะ request เป็นพนักงานคนไทยมาก็อย่างที่บอกครับว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาโควิดนั้นทำให้ ทั่วโลก หยุดนิ่งกันหมดเรื่องการท่องเที่ยวแต่สถานการณ์วันนี้ดีขึ้นทุกที่ทุกในโลกเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวอันนี้เป็นโอกาส ที่เราจะต้องมาเปิดตลาดเรื่องแรงงานไทยนะครับ
เงินรายได้จากการค้าแรงงานในต่างประเทศนะครับ ส่งกลับประเทศไทยสูงมากนะครับ ประมาณปีละ สองแสนล้านบาท กระทรวงแรงงานได้ตั้งสำนักงานแรงงานไทยในต่างประเทศ สิบสอง แห่งทั่วโลก เพื่อช่วยแรงงานไทยดูแลผลประโยชน์ในการจ้างงาน ป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบ และช่วยเหลือเรียกร้องสิทธิประโยชน์ กรณีลูกจ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะทำงานอยู่ที่โรงแรมฮิลตันพัทยา แล้วก็ณปัจจุบันนะคะทำงานอยู่ที่ประเทศสหรัฐเอมิเรตส์ค่ะ เป็นตำแหน่ง Guest Relation นะคะ ตั้งแต่ย้ายมาที่นี่นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างดีขึ้นค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอความปลอดภัย แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการมาทำงานที่นี่เนี่ยก็คือปามสมัครงานด้วยตนเอง แล้วก็ไปยื่นเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ที่กระทรวงแรงงานค่ะ
เดินทางไปทำงานต่างประเทศถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมการจัดหางานนะครับ จากนั้นนะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเดินทางต่อเข้าพบปะขอบคุณนายวราวุธผู้อภิญญาเอกอัครราชทูตไทยณกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี ที่ช่วยเหลือดูแลแรงงานไทยเป็นอย่างดีท่านรัฐมนตรีแรงงานและท่านเอกอัครราชทูตยังได้หารือกันในประเด็นความเป็นไปได้ในการขยายตลาดแรงงานไทยในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี เพิ่มขึ้นอีกเพราะแรงงานไทยเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติโดยเฉพาะสาขาภาคธุรกิจบริการเช่นนวดสปาพ่อครัวแม่ครัวไทยครับ
ที่เขาชื่นชอบและชื่นชม พี่น้องคนไทยอย่างมากก็คือเรื่อง การทำอาหารแล้วก็อาหารไทยเป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวทั่วโลกในวันนี้เป็นเหมือนกับ อินเตอร์นานาชาติแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของพนักงานต้อนรับบริการ ก็มีทักษะ มีความสามารถ ที่ทาง โรงแรมทั่วโลกมีความต้องการในวันนี้ผมว่าเป็นการเปิดตลาดที่ดีนะครับเพราะว่า อนาคต พี่น้องเอ่อหรือ น้องๆที่จบมาใหม่ๆมีความรู้ความสามารถ ภาษาดีๆเก่งๆก็สามารถมาทำงานต่างประเทศสวัสดิการดีๆเงินเดือนแพงๆได้แล้วก็สามารถดูแลครอบครัว ได้อย่างสบายนะครับ
อยากไปประเทศ ยู เอ อี เตรียมตัวไว้นะกำลังหาตลาดแรงงานให้อยู่นะครับ ในโอกาสนี้นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะได้เข้าเยี่ยมคารวะและแสดงความยินดีกับดอกเตอร์อับดุลเลาะมานอับดุลมานันอัลอาวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และส่งเสริมการจ้างงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนื่องในโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี มีเมืองอาบูดาบีเป็นเมืองหลวงและมีเมืองดูไบเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดที่พี่น้องชาวไทยได้ยินชื่อและรู้จักกันดีนั่นแหละครับเป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกและมีอัตราการเจริญเติบโตของเมืองสูงมากดังนั้นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ ยู เอ อี จึงเป็นประเทศที่ต้องการแรงงานต่างชาติสูงมากครับมาครั้งนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยได้ถือโอกาสหารือโครงการความร่วมมือและความเป็นไปได้ในการจัดส่งแรงงานไทยมาทำงานใน ยู เอ อี เพิ่มขึ้นให้แรงงานไทยมีสัดส่วนในตลาดแรงงาน ยู เอ อี เพิ่มมากขึ้นแก้ไขปัญหาแรงงานลักลอบทำงานผิดกฎหมายอีกด้วยครับ
สถานการณ์ถ้าเกิดโควิด รักษาระยะได้แบบนี้สถานการณ์ผมว่าจะทำให้มีการส่งออกแรงงานไทยไปต่างประเทศเพิ่มผมตั้งใจให้เพิ่มมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่มีอยู่ ที่ผ่านมาบางประเทศผมก็สามารถไปให้ทางทูตทูตแรงงานไปเจรจาได้เพิ่มยอดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางประเทศ ในวันนี้คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เน้นย้ำในเรื่องของการ ฝึกทักษะแรงงานพี่น้องคนไทยที่จะมาทำงานต่างประเทศ แล้วก็ให้อบรมความรู้เรื่องกฎหมายของประเทศนั้นๆไอ้นี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่กระทรวงแรงงานต้องทำแล้วก็การติดตามการดูแลการช่วยเหลือโดยเรามีทูต อยู่หลายๆประเทศทูตแรงงานนะครับซึ่งคอยดูแลพี่น้องพี่น้องผู้ใช้แรงงานตามต่างประเทศต่างๆหลายสิบเป็นสิบสี่สิบห้าประเทศนะครับซึ่งเราเองก็มีคิดคิดว่าเราจะต้อง พัฒนาในส่วนนี้แล้วก็ให้พี่น้อง หรือพี่น้องคนไทยนั้นได้มาทำงานต่างประเทศเพื่อมีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็สามารถชักชวนเพื่อนๆมาทำได้อีกนะครับ
ก่อนจบก่อนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยบอกข่าวดีครับผลการเจรจาความร่วมมือในครั้งนี้ทำให้ไทยและ ยู เอ อี บรรลุข้อตกลงในการเจรจาลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเปิดรับแรงงานไทยเข้ามาทำงานในประเทศ ยู เอ อี เพิ่มขึ้นครับในหลายภาคอุตสาหกรรมนะเช่นภาคบริการภาคการก่อสร้างและด้านสุขภาพกว่า หกหมื่น ตำแหน่งครับและการจัดตั้งศูนย์การจัดหางานและสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานขึ้นใน ยู เอ อี ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงถามแล้วจะจัดส่งแรงงานแบบไหนนายสุชาติชมกลิ่นตอบกระทรวงแรงงานและกระทรวงทรัพยากรมนุษย์และการจ้างงานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะเร่งรัดการหารือร่วมกันเพื่อลงนามใน เอ็ม โอ ยู การจัดส่งคนงานมาทำงานในประเทศ ยู เอ อี โดยเร็วที่สุดครับทั้งในรูปแบบรัฐจัดส่งและบริษัทจัดหางานจัดส่งครับเพื่อฉลองความสัมพันธ์ไทย ยู เอ อี ครบรอบ สี่สิบห้า ปีส่งเสริมความร่วมมือด้านแรงงานประชาสัมพันธ์ถึงฝีมือและความสามารถของแรงงานไทยผลักดันการขยายตลาดแรงงานสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนไทยนำรายได้กลับสู่ประเทศเพื่อพัฒนาประเทศไทยตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับเตรียมฝีมือแรงงานไว้นะ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน